ชา ต่อความที่ เรานางลาย ที่ได้พร้อมใจกันมา มาฟังธรรม มาสร้างชน ขอไว้พรให้ศรัทธา ชาตาโลก จงเพ่งสู้ เราจะได้ผู้ใดสู้ ขอสุข จงสาลาย เราจะได้ผู้ใดพายก็ไปมา จงมี น้ำ เราจะได้ผู้ใดสู้ ก็สุขมา จงปาจาใจ ต่อความเที่ยวทั้งหลายจงตา ที่รักถึงการบุญช้างพระทานที่ความตา ได้สร้างชน ด้วยจิตจึงชื่นดีโม ในความ มาจารี ด้วยการเสียงเหล่านี้ ตั้งสติ ด้วยกำลังเพื่อมุ่งหวังให้สำเร็จเพื่อสมบัติ มาทางมวล ขอเชื่อเชิญชุมมาโน เราผู้ตา ปาริชา จงให้ทานด้วยศรัทธา และเลื่อมใส ในศาสนา จงพาปานรักษาศีลและเจริญ ภาวนา ขอเทพเจ้าน้องนาคา พร้อมนาคู มานุสา ที่ความข้า เชื้อชมมา ในที่นี้ จงลา ไป พวกข้าน้อยขอขับลาถึงเวลาสมควรแล้วด้วยจิตจากกันนี้บารมีอันล้นค่า อำลาทางพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร ด้วยจิตอันนบน้อมพร้อมทั้งผู้ผู้มีคุณ ทางเทพยาดาทางอินทาผู้ใจ ด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอลาไป ปาฏิหาริย์ที่นี้เป็นสถานอันเบิกบานมีใจเลย ขอทานทางหลายนี้จงเกิดมีปัญญาไว้ ลูกตาทั้งสองนายทั้งดอกไม้ถวายลา ทางกายและวาจาพร้อมทั้งใจอันชื่นบาน ข้าพเจ้าพานบมืออยู่สาลอนทุกทุกคน สิ่งนักตามนักมาขออุตสาห์แต่เพียงดอง อุตสาห์ทางใจปองทางทำนองที่เคยมา ขอทานทางหลายนี้ที่ไหลมาปาสุการขอจงสุขสวัสดีการจัดไปอันเกิดมี ข้าขอส่วนบ่ดีส่วนบ่ดีขออภัยขอให้พวกเรานี้สวัสดีทุกเมื่อเถิด อันทาทานิมายังพันเต อาวุสามา อาวุกิจามายังอาวุกาลานินานิ
นี่ฮะ
อันทาทานิมายังพันเต อาวุสามา อาวุกิจามายังอาวุกาลานินานิ อันทาทานิมายังพันเต อาวุสามา อาวุกิจามายังอาวุกาลานินานิ
สกตุเมสุกรมญตา
สาธุพันเต สาธุพันเต สาธุพันเตสาธุโนพันเต สาธุ สาธุ สาธุโนอนุโมทามิ